Ramadan fasting during coronavirus crisis เดือนรอมฎอนกับการถือศีลอดในช่วงวิกฤตของโรคระบาดนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ Welcome to Jipatha English and today I'll be talking about Ramadan and fasting. วันนี้ผมจะมาพูดถึงการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับว่าเราสามารถถามเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้อย่างไร และตอบเป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตประจำวันในในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ และพร้อมกับคำอธิบายให้เพื่อนต่างศาสนิกว่ารอมฎอนคืออะไร วัตถุประสงค์ของรอมฎอนคืออะไรแล้ว แต่ละวันนั้นมุสลิมจะทำอะไรบ้างในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนมุสลิมเองนะครับ และต่างศาสนิกเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอนะครับ อยากให้เพื่อนๆกดติดตามเพจและก็ YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ Thank you so much. ในฐานะมุสลิมใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราทำงานปกติในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ แล้วพอถึงช่วงเวลาเที่ยงเนี่ย เพื่อนของเรามักจะชวนเราไปกินข้าวมื้อเที่ยง แต่ในช่วงของการถือศีลอดเนี่ย เราจะต้องงดหรือละเว้นการกินหรือการดื่มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนเราชวนเราไปกินอาหารหรือไปกินมื้อเที่ยงโดยไม่ตั้งใจ เราจะสามารถปฏิเสธเพื่อนแบบฉบับภาษาอังกฤษได้อย่างไรให้มันสุภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับ ตัวอย่างเช่น เพื่อนของเราชวนเราไปกินข้าวมื้อเที่ยง For example, "Hey Jude, let's have lunch together." เราก็บอก "Oh, I love to, but I'm fasting. Can I take a rain check?" หมายถึงเพื่อนของเรา let's have lunch together ไปกินข้าวมื้อเที่ยงด้วยกันไหม แต่เรากำลังถือศีลอดนะครับ เราจะปฏิเสธเพื่อนอย่างไรให้มันสุภาพ เราก็สามารถใช้คำว่า I love to I love to ทำอะไรสักอย่าง ในที่นี้หมายถึง ฉันก็อยากไปอ่ะนะจริงๆ but แต่เราก็ใส่เหตุผลของเรา แต่ในสถานการณ์นี้เราก็บอกว่าเรากำลังถือศีลอด I love to, but I'm fasting. Can I take a rain check? Take a rain check หมายถึงการปฏิเสธที่มันสุภาพ เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้เราไม่สามารถทำได้หรือเรากำลังยุ่ง หรือเรามีเหตุผลต่างๆ ที่เราไม่สามารถทำกิจกรรมนั้นได้กับเพื่อนของเรา แต่เรามีความตั้งใจที่จะทำกิจกรรมภายหลังกับเพื่อนในอนาคตได้นะครับ หากเพื่อน non Muslim นะครับถามเรา what is fasting? What is fasting? การถือศีลอดนั้นนะมันคืออะไร เราสามารถอธิบายได้ด้วยสองวิธีคือหลักทางความหมายของมัน จาก Cambridge Dictionary หรือความหมายในนัยยะของมุสลิมหรือในมุมมองของมุสลิมนะครับ เพราะฉะนั้น what is a fasting? Cambridge Dictionary defines it as to eat no food for a period of time ก็คือการลดหรืองดกินอาหารในช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ในอิสลามในความหมายของคำว่า fasting มันมีมากกว่านั้น แล้วเพื่อนก็ถามต่อว่า what exactly is fasting in Islam? What exactly is fasting in Islam? เราก็สามารถอธิบายให้เพื่อนได้ว่า It's the obligatory to refrain from food or drink. The obligatory to refrain from food or drink. Also, sexual activity and all forms of bad actions. Includes impure, like talking about people behind their backs or using a bad language. The obligatory หมายถึงการปฏิบัติตามหลักศาสนา การปฏิบัติที่ศาสนากำหนดไว้นั่นเองครับ To refrain from food or drink เพื่อลดหรือละหรืองดการกินหรือบริโภคอาหาร หรือการดื่มเครื่องดื่มต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้นในอิสลาม sexual activity คือกิจกรรมทางเพศ และ bad action ก็คือการกระทำที่ไม่ดีนั่นเอง เราจะอธิบายเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน uh, includes impure คือการกระทำ impure หมายถึงการกระทำที่มันผิดหลักศีลธรรม like เหมือน talking about people หรือการพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับคนอื่น behind their backs ลับหลังคนอื่น เอาง่ายๆ หมายถึงการนินทาลับหลังคนอื่นนั่นเอง มันก็เป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมเช่นเดียวกันนะครับ Or using a bad language หรือการใช้ภาษาที่มันไม่ค่อยสุภาพ เห็นไหมในในในความหมายอิสลามมันจะมีมีความลึกซึ้ง หากหากเราถูกถามว่า what exactly is fasting in Islam? เราก็สามารถอธิบายให้เพื่อนได้ว่า the obligatory to refrain from food or drink, also sexual activity and all kinds of bad action. อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ obligatory คือการปฏิบัติตามหลักศาสนา to refrain คืองด from food or drink คือการบริโภคหรือการกินอาหารและการดื่มเครื่องดื่มต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางเพศ และการกระทำที่ไม่ดีทุกรูปแบบนะครับ Dengan bahasa Melayu pula, hari ni kita nak kecek bahasa Inggeris tentang bulan puasa hak selai kita nah.
Kalau kita kena, kalau saing orang negeri luar kita tanya kita, uh, gapo eh, puasa tu gapo? Sebab apa orang Islam kena puasa? Bila orang Islam puasa? Kita nak jawab, kita nak biar faham lagu mana. Hari ni saya nak mari royak cara jawab saing kita hak jadi mak saleh ke, hak dak kecek bahasa Sia ke, hak dak kecek bahasa Melayu. Lah kita nak jawab dengan bahasa Inggeris. Ha dah. Kita nak tengok wah ada gapo tek? Kalau you tanya, puasa tu gapo? What is fasting in Islam? Soalan ni maknanya puasa tu gapo untuk Islam? Lepas tu kita nak jawab soalan ni baik no. Kita boleh jawab cara ni. Kita jawab kata the obligatory to refrain from food or drink. The obligate the obligatory makna kata bare atau perbuatan hak agama nan, hak agama kita suruh buat. Suruh buat gapo? To refrain. Refrain sini maknanya wadu, rokok, makan nasi dan minum. Nah, also sexual activity. Puasa dalam Islam tu bukan bukan wadu makan saja, bukan wadu minum saja. Kena wadu setubuh juga. And all forms of bad action. Lepas tu bare bare atau perbuatan gapo hak dak molek tu Islam suruh wadu belaka. Bad action maknanya buat teh hak dak molek, buat teh hak dak molek. Gapo? Uh, talking about people behind their backs. Talking makna kecek about people. Kita kecek how re about people, how re belakang dia. Kalau kira mari ngupak, kecek mudah-mudah kata ngupak. Bad action itu barang hak dak molek. Barang hak dak molek tu gapo? Talking about people behind their backs. Talking about people, kecek how re belakang dia. Maknanya ngupak. Bad action tu makna ngupak. Lepas tu gapo lagi? Using a bad language. Ah, guna bahasa hak dak comel mana. Kecek pun dak comel, kecek kecek jadi uh, dak molek lah. Kecek hak dak molek, kecek uh, kecek bakal bahasa dak dak sedap di telinga betul. Using a bad language.